หากติดในรถเราต้องบีบแตร แล้วก็กดที่ไฟฉุกเฉิน รูปสามเหลี่ยมที่มีสีแดง
ครูนะคะ พับขวา พับซ้าย พับหัว พับท้ายแล้วประกบกัน
How's the weather today? It's sunny. It's raining.
Cloudy. It's raining. It's cloudy. It's raining.
ที่มาและความสำคัญของผลงาน 4S Model
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้รูปแบบการเรียนการสอนจะต้องเปลี่ยนแปลงไปค่ะ คุณครูปฐมวัยส่วนใหญ่ก็จะเลือกวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ on hand คือการให้ใบงานไปกับเด็กค่ะ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การเข้าใจผิดของผู้ปกครองค่ะ ว่าจะต้องพัฒนาเด็กผ่านการอ่านออกเขียนได้ อันจะนำไปสู่การเร่งเรียนในเด็กปฐมวัยในที่สุดค่ะ
แล้วอะ
ก็การบ้านยังไม่เสร็จเลยอะ
หนูง่วงนอนแล้วอ่ะ ไม่อยากทำงานบ้านเยอะๆนะแต่หนูเหนื่อยไงหนูอยากเข้าไปนอนแล้วอ่ะ
จึงเป็นหน้าที่ของครูปฐมวัยจะต้องมาร่วมด้วยช่วยการแก้ไขปัญหานี้ ให้ผู้ปกครองเนี่ยได้เข้าใจหลักการกระบวนการพัฒนาเด็กปฐมวัย ว่าจะต้องมีการควบคู่ไปในเรื่องของทักษะชีวิตที่จำเป็น โดยมุ่งเน้นไปที่กระบวนการการลงมือปฏิบัติ ทั้งนี้ก็จะต้องดึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองให้เข้ามาให้ได้มากที่สุด เพราะผู้ปกครองเขาจะได้นำวิธีการและแนวทางการจัดการเรียนการสอน ไปสู่บุตรหลานเราก็จะต้องขยายผลให้เป็นไปทั้งระบบค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของการจัดประสบการณ์เรียนรู้ด้วย 4S Model เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมทั้งระบบค่ะ
จุดประสงค์ของการดำเนินการ 1. เพื่อศึกษาสภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วย 4S Model 2. เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ทั้งระบบค่ะ เป้าหมายของการดำเนินการ ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ 1 ศึกษาสภาพปัญหาในการเรียนออนไลน์ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จัดเก็บข้อมูลพัฒนา 4S Model ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ
S1 คือเซอร์ไพรส์ค่ะ กระตุ้นความสนใจเด็กด้วยวิดีโอที่สั้น เน้นไปที่การลงมือปฏิบัติ และทักษะชีวิตของเด็กค่ะ ที่สำคัญนะคะก็จะต้องให้เด็กมีส่วนร่วมหรือมีปฏิสัมพันธ์กับวิดีโอด้วยค่ะ
ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก พบว่าเด็กปฐมวัยไม่ควรดูหน้าจอนานมากกว่า 1 ชั่วโมงต่อวันค่ะ ดังนั้นลักษณะวิดีโอจึงจะต้องเป็นวิดีโอที่สั้นค่ะ และมีจุดประสงค์เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะชีวิตผ่านการลงมือปฏิบัติค่ะ ไม่ใช่การดูทั้งวันเพื่อรับเนื้อหาสาระนะคะ
ลักษณะกิจกรรมนะคะที่อยู่ในวิดีโอเนี่ยก็จะต้องเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและเด็กๆก็ชื่นชอบ อย่างเช่นการใช้ดนตรี การใช้คำคล้องจอง หรือว่าเกมต่างๆค่ะ และที่สำคัญนะคะเราไม่เน้นไปที่เนื้อหาวิชานะคะ แต่เราเน้นไปที่การเรียนรู้ตามหน่วยตามหลักสูตรปฐมวัย 2560 ค่ะขอบเขตกิจกรรมประจำวันของเด็กนะคะ ก็จะแบ่งเป็นใบงานครึ่งหนึ่ง ทักษะชีวิตครึ่งหนึ่งค่ะ ผู้ปกครองเนี่ยก็จะสามารถจัดการเรียนรู้ให้เด็กๆได้อย่างสอดคล้องตามหลักสูตรด้วยค่ะ S2 Star คือการให้ดาวเสริมแรงผู้ปกครองค่ะ ให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ
โดยใช้แอปพลิเคชัน Starfit Class ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนห้องเรียนออนไลน์ค่ะ ที่คุณครูสามารถให้คะแนนได้ตั้งแต่ 1-5 คะแนนค่ะ ทำให้ผู้ปกครองมีความตื่นเต้นค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกผลงานเด็กลง portfolio ได้ด้วย เพื่อดูความก้าวหน้าของเด็กค่ะ อีกทั้งยังสามารถเช็คคะแนนของเด็กได้ทั้งรายบุคคลและรายห้องด้วยค่ะ ต่อมาคือแอปพลิเคชัน Class Dojo ค่ะ ที่ให้ผู้ปกครองสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินเด็กและประเมินครูได้ด้วยค่ะ เพียงแค่บรรจุข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอลงใน portfolio ของเด็กเพื่อให้คะแนนเด็กได้ค่ะ ทั้งยังสามารถให้ feedback คลิปวิดีโอการสอนของคุณครูเพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดได้ด้วยค่ะ
S3 คือแชร์ค่ะ คือการแบ่งปันความรู้สู่เพื่อนครูปฐมวัย ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก แบ่งเป็น 2 ขั้นตอนย่อยอีกค่ะ แชร์แรกนะคะก็คือการแบ่งปันความรู้ในการจัดสร้างห้องเรียนออนไลน์ ส่วนแชร์ที่2นะคะก็คือการแบ่งกิจกรรมกันทำค่ะ ในหลัก 6 กิจกรรม คุณครูทุกท่านเนี่ยก็จะได้มีกิจกรรมที่ตนเองถนัด เพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอจะได้ส่งให้เด็กๆเนี่ยดูได้ครบทั้ง 6 กิจกรรม S4 นะคะก็คือ Support ค่ะน้องๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยนะคะเขาก็จะมีความรู้ความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีที่เราก็จะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์โดยให้น้องเนี่ยก็จะเป็น supporter ให้กับคุณครูแต่ละท่านค่ะ ทีนี้น้องๆเองเนี่ยก็จะได้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้น
ขั้นตอนที่ 3 นำ 4S เข้าสู่กระบวนการ Smart Classroom ค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันของการระบาดของโรคโควิด -19 ที่จะต้องนำห้องเรียนปฐมวัยเข้าสู่กระบวนการแบบออนไลน์ทั้งหมดค่ะ โดยมีการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างครู ผู้ปกครองและเด็กผ่านแอปพลิเคชัน LINE กลุ่มค่ะ และนำเสนอข้อมูลผ่านระบบคลาวด์ได้แก่แผนกปฐมวัยโรงเรียนวัดสมหวัง เพจคุณครูส้มโอ เว็บไซต์โรงเรียนวัดสมหวัง และ YouTube Channel คุณครูส้มโอ Channel ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ดำเนินการจัดประสบการณ์ ขั้นตอนที่ 5 ติดตามผลการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 6 ประเมินผล ขั้นตอนที่ 7 นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ และขั้นตอนที่ 8 สรุปผลการจัดประสบการณ์ค่ะ ผลการดำเนินงาน 4S Model ทำให้ทั้งระบบมีส่วนร่วมมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ผลที่เกิดกับเด็ก พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กได้ปฏิบัติกิจกรรมเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ นอกจากนี้เด็กยังได้สร้างสุขนิสัยที่ดี และการรักษาความปลอดภัยของตนเองเมื่ออยู่ที่บ้านได้ด้วยค่ะ พัฒนาการด้านจิตใจและอารมณ์ เด็กมีสุขภาพจิตดีและมีความสุขจากการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ที่สนุกสนาน เหมาะสมตามพัฒนาการของตนเอง พัฒนาการด้านสังคม เด็กได้พัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นจากบทเรียนที่คุณครูมอบหมาย ทำให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กได้ใช้ภาษาเหมาะสมกับวัยจากงานมอบหมาย ได้มีความสามารถในการคิดเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ และมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ค่ะ ผลที่เกิดกับผู้ปกครอง
ก็ดีอะค่ะ ไม่ต้องมาโรงเรียนเด็กๆน้องใส่ใหญ่ชอบอะค่ะกูกับลูกได้ดาว5 ดาวนะเขาก็จะดีใจเขาก็จะ ชอบในการที่จะทำค่ะบางทีเขาก็เปิดย้อนหลังไปดู
ชื่นชอบค่ะ เพราะว่าน้องก็สามารถดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่าย
ว่า5 ดาวเนี่ยเขาจะกระตุ้นมาก
ชอบมากน้องชอบมาก
คือตื่นมาก็จะมาถามว่าวันนี้คุณครูให้ทำอะไร
ผลที่เกิดกับครูปฐมวัย
จากปกตินะคะก็ได้แจกใบงาน on hand อย่างเดียว ตอนนี้ได้พัฒนาโดยการทำคลิปวิดีโอนะคะ
นี้เราพัฒนาครูแต่ละคนรับผิดชอบคือหนึ่งเสริมประสบการณ์กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ส่วนครูทำเกมการศึกษาก็จะมีคือเด็กให้ความสนใจมากขึ้น
ที่ว่าเรามีน้องนักศึกษาฝึกสอนนะคะมีส่วนดีมากเลยค่ะ ก็คือน้องๆเขาก็จะเก่งเทคโนโลยีก็จะแบ่งงานกันก็จะทำให้เด็กไม่เบื่อ
ผลที่เกิดกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ
ได้ฝึกด้วยค่ะ เพราะว่ายังไม่เคยทำคลิปสอนออนไลน์ แล้วพอได้ลองฝึกแล้วก็จะกลายเป็นทักษะที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้
ปัจจัยความสำเร็จ 1. เด็กที่ให้ความร่วมมือในการเรียนรู้ค่ะ 2. คือผู้ปกครองที่สนับสนุนและเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ของบุตรหลาน 3. ครูปฐมวัยทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันสร้างห้องเรียนปฐมวัยออนไลน์ ที่มีกิจกรรมครบครันและหลากหลายค่ะ 4. นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ที่เป็นผู้ช่วยสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยี 5. ท่านผู้อำนวยการสาธิตสร้างสกุล ผู้ให้ขวัญและกำลังใจแก่คณะครู บทเรียนที่ได้รับ ผู้ปกครองควรกำกับเวลาหน้าจอของเด็กให้ชัดเจนนะคะ และถึงแม้สถานการณ์โควิด -19 จะคลี่คลายลงในอนาคต แต่ 4S Model จะยังคงอยู่ เพราะการเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องของครู แต่เป็นเรื่องของทั้งระบบ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ เพจ Facebook ของคุณครูส้มโอ มีการเข้าถึงกว่า 1 ล้านครั้งค่ะ และมีการกดถูกใจและติดตามกว่า 20,000 คน จากคุณครูปฐมวัยและผู้ปกครองทั่วประเทศ นอกจากนี้วิดีโอสื่อการสอนออนไลน์ยังมีผู้เข้าถึงตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนมากที่สุดคือ 970,000 คนทีเดียวค่ะ ได้รับการยอมรับให้เผยแพร่และขยายผลงานให้กับผู้ที่มาศึกษาดูงาน ทั้งในและนอกโรงเรียน ได้รับการยอมรับให้เผยแพร่และขยายผลงานกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และได้รับการยอมรับในการบรรยายเรื่องการจัดการเรียนการสอนในยุคโควิด โดยผอ.สาธิตสร้างสกุล หากติดในรถ หากติดในรถ หากติดคลิปเสียงของคุณครูส้มโอในบทเรียนหากติดในรถยังมีนักแสดงคือคุณอ้นศรีพันธ์ได้นำมาถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ด้วยค่ะ ทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับและไว้วางใจจากผู้ปกครองส่งบุตรหลานมาสมัครเรียนเป็นจำนวนมากค่ะ การขยายผลต่อยอด มีการขยายผลวิธีการสร้างสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์ให้กับครูปฐมวัยทั่วประเทศที่ทักทายเข้ามาในเพจ Facebook คุณครูส้มโอ นอกจากนี้ยังชี้แนะแนวทางการสร้างห้องเรียนออนไลน์ให้กับโรงเรียนป่าข่อยใต้จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวัดด่านจังหวัดกรุงเทพมหานคร โรงเรียนบ้านพรุแชงจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนอนุบาลไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษและอีกมากมายค่ะ